เฮ้ย เขาสิซื้อก็บ่จอดบ่จอด
ห่อพี่น้องห่อ ตับห่อเขาเลย นี่แหละครับพี่น้อง เทน่า ห่อครับ ลูกโดด กระเทียม พันพี่น้องบ้านนี้ ห่อเมียงเลยพี่น้อง นี่ น้ำจิ้มเนี่ยโอ้โอ้ลุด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  นี่ น้ำจิ้มเนี่ย ช่วยเข้าไป มาพี่น้อง สวัสดีลุงป้าเอาอาพวกนาบ่าวพวกผู้สาวสำหน่อยมาเบิ่งข่อยดอกนั่งกินครับมื้อนี้เมนูซ่องอีสานแอบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องเป็นเมนูซอยจุ๊เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มีคันแท่หน้าพี่น้องนี่ คันแท่หน้าซอยเรียบร้อยครับมีเนื้องามๆนะพี่น้อง เนื้องามๆมันมีตับพี่น้องเลย ตับมันหวาน เลือดแดงๆพี่น้องเด้อน้ำจิ้มเฮาอยู่ในนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อาจสิบ่ซัดพี่น้องเนาะ ผักเฮาก็มีนะกระเทียมพี่น้องเทียม ลูกโดดก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง ลูกโดดใส่ไปเลย ผักก็มีนะครับบักถั่วพูพี่น้องเด้อถั่วพูแก้มเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สลัดครับสลัด เอาเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอีสานแอบแซ่บด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมครับเบิ่งคลิปแล้วเป็นกำลังกำลังใจครับฝากกดไลค์กดติดตามครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องข้าวเหนียวครับ พาพี่พาน้องมากิน แซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อกินของข้าวครับแก่ข้าวจะกัดนะพี่น้องเนาะอ่ะ แก่ข้าวสักวันนะพี่น้องเด้อ เออ ขออนุญาตพี่น้อง สำหรับผู้กินขอโทษขออภัยครับ คักกับพี่น้องเลย เอายาวมันหลดครับเสียเวลาครับ จับมันหวานพี่น้องเลย จุ่มจิ้ม มา สุดยอดครับเพื่อน ข้าวเหนียว ใส่คันแท้ครับ ข้าวเหนียวใส่คันแท้ จ้ำเลยพี่น้องเอ้ยบ่า
นั่นน่ะน้ำจิ้มคือบ่เห็นน้ำจิ้ม
สุดยอด หาข้าวหาน้ำมาอยู่กินกันพี่น้อง คันแท้ครับ แซ่บ จ้ำแจ่วขมๆพี่น้อง อาจจะเหนียวแน่ครับ มันแท้เนาะ อ่ะ ตับมันหวานพี่น้องเอ้ย อืม อืม เนื้อจ้ำ กระเทียม พันแท้พี่น้อง เจ้านะ เจ้านะพี่น้อง หวานจ่วยครับ อืม สำหรับคน คนมีแขวพี่น้อง คนบ่มีแขวนี่กินยากครับเหนียว อืม มันได้ได้ได้งัวเฒ่าแล้วพี่น้อง หยาบเนี่ย
เนื้องัวเฒ่าคือสิ
เนื้องัวเฒ่า เอาไปฟัก เอาหวานๆครับ อืม ครับพี่น้องมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อกินบ่หมดดอกครับมันหลายเนาะฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องอีสานแอบแซ่บครับเป็นกำลังอกำลังใจนะครับเด้อ คลิปนี้ไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ